นาทีรถผู้ต้องหายังไม่มาเลย
ต้องเอาขา อืม
แต่สุเมธกับพวกเนี่ยมาถึงตอนสองทุ่มหก
สองทุ่มหกนาที
มาถึงมาจอดรถในตอนสองทุ่มหกนาที
ว่าไปเอาใบปรับไป
อ่านั่นแหละ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของสำนักงานเขตพระโขนง ยืนยันเวลาและข้อเท็จจริง ตอนนี้เวลาสองทุ่มแปดนาทีแต่รถผู้ต้องหายังไม่มา คันนี้หรือเปล่านี่คันนี้หรือเปล่าคันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่รถก็สี่ประตูเขาสี่ประตู
เออรถสี่ประตูไม่ใช่
มีคนนั่งหลัง
อีซูซุสี่ประตู
มีหลังคาครอบอยู่
ยืนยันนะครับนี่คือเวลาสองทุ่มแปดนาทียังไม่มีรถผู้ต้องหามานะครับ แต่ในสลิปที่เอามาแจ้งข้อกล่าวหาเขาสองทุ่มหนึ่งนาที สองทุ่มหนึ่งนาทีสุเมธกับพวกยังไม่ถึงที่เกิดเหตุเลยครับ สุเมธกับพวกมาจอดบริเวณคอสะพานตอนเวลาสองทุ่มหกนาที แล้วไปเอาสลิปสองทุ่มหนึ่งนาทีมาจากไหนมาแจ้งข้อกล่าวหาเขา ดูกันชัดๆอันนี้เป็นภาพจากกล้อง ซี ซี ที วี ของสำนักงานเขตพระโขนง
อันนี้ถ่ายจากวิดีโออ่าถ่ายจากคอมพิวเตอร์นะครับเปิดดูกัน
อันนี้วันเวลาชัดเจนนะครับดูด้านมุมด้านจอด้านบนนะครับ นี่แหละคือวันเวลาที่แท้จริง เราไม่ได้อ้างอิงในสลิปที่เขามาแจ้งข้อกล่าวหานะครับ เพราะในสลิปที่แจ้งข้อกล่าวหาไม่ได้ เป่าต่อหน้า ผู้เสียหายแล้วก็ไม่ได้ให้ผู้เสียหายดูในขณะที่เป่าด้วยนะครับ สองทุ่มสิบนาทีแล้วผู้เสียหายยังไม่มาเลย เห็นไหมครับ
เนี่ย รถที่มาทางซ้ายนะฮะเลนซ้ายสุดเนี่ยเขาจะต้องเบี่ยงออกขวาเพราะว่าติดรถ ของ ตำรวจสน.พระโขนงเนี่ย จอดบริเวณเลนซ้ายมือ
ใช่เพราะเพราะฝั่งนั้นนะมันสองเลน
อ่า สองเลน
ฝั่งนั้นสองเลนแต่แต่เอารถไปจอดไว้บนสะพานติดไว้เลนหนึ่ง
แล้ว แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้มันเป็นสะพานข้ามแยก หนึ่งเลนน่ะอ่าก็คือเลนขวาเนี่ยจะขึ้นข้ามแยก
เลนขวานี่ขึ้นแยกเลนซ้ายนี่ออกตลาดเอี่ยม
มาดูผู้ต้องหามากี่โมง สองทุ่มสิบยังไม่มาเลย
สองทุ่มสิบยังไม่เห็นมี อ่ะให้ดูเป็นสังเขปแล้วกันนะครับว่าสองทุ่มสิบนาทีแล้วรถผู้เสียหายยังไม่มา แต่สุเมธกับพวกมาตั้งมายืนดักตรงนี้ประมาณสองทุ่มหกนาทีนะครับ แต่ในสลิปที่แจ้งข้อกล่าวหาเขาคือสองทุ่มหนึ่งนาที อ่ะกล้องเป็นพยานนะครับเราไม่ได้ใส่ร้ายใคร ดูตามหลักฐานข้อเท็จจริง
เดี๋ยวนี้ผมจะถ่ายไปถึงบริเวณ
ส่วนเวลาที่แท้จริงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าตอนไหนนะครับเก็บไว้สู้กันในชั้นศาลแล้วกันนะครับ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวความยุติธรรมมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับไม่มีใครโกหกใคร ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ